สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Sun Girl Sport News นะคะ เป็นรายการกีฬาสไตล์น่ารักน่ารัก และตอนนี้คุณผู้ชมอยู่กับทิพย์ศศิมาเวชอัสดรกุลค่ะ Sun Girl Sport News นะคะ เป็นรายการกีฬาที่จะมาสรุปผลฟุตบอลของลีกดังในยุโรป และก็ยังมีข่าวกีฬาอื่นๆในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ทางรายการก็ยังคงมีผลการแข่งขันในแต่ละลีกมาให้ชมกันอีกเช่นเคยค่ะ มาเริ่มกันที่อาร์เซนอลบุกไปเยือน Crystal Palace นะคะ เกมนี้อาร์เซนอลเหลือผู้เล่นเพียงแค่ สิบ คน แต่ว่าก็สามารถเอาชนะ Crystal Palace ไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์ทีเดียวค่ะ จากการยิงของมิเกลอาร์เตต้ากับชิรูนั่นเองค่ะ คู่ต่อมานะคะ ลิเวอร์พูลค่ะ พบกับเวสต์บรอมวิชและก็เป็นลิเวอร์พูลนะคะที่เปิดบ้านถล่มผู้มาเยือนไป สี่ ประตูต่อหนึ่งเลยทีเดียว จากลุยส์ ซัวเรสซัดไปคนเดียว สาม ประตูเลยนะคะ แล้วยังมีจากแดเนียลสเตอร์ริดจ์อีก หนึ่ง ประตูด้วย ส่วนเวสต์บรอมวิชนะคะ ยิงคืนมา หนึ่ง ประตูจากเจมส์มอริสันค่ะ ทางด้านของ Manchester United นะคะ เปิดถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดค่ะ รับการมาเยือนของ Stoke City โดยในเกมนี้นะคะ ทีมเยือนยิงขึ้นนำไปก่อนจากปีเตอร์คราวส์แต่ว่าโรบินฟานเพอร์ซี่ก็มายิงตีเสมอเป็น หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะคะ และก็เป็นทีมเยือนค่ะ ขึ้นนำเป็น สอง ประตูต่อหนึ่งจากอาร์นาโซวิกก่อนที่เวนรูนี่นะคะ ยิงตามมาตีเสมอได้ สอง ประตูต่อสอง และสุดท้ายก็เป็นชิชาริโตค่ะที่ถูกส่งมาเป็นฮีโร่ของทีมนะคะ เมื่อซัด หนึ่ง ประตูค่ะทำให้หมดเวลาปีศาจแดงพลิกชนะสโต๊กไป สาม ประตูต่อสองค่ะ ส่วนทางด้านของเชลซีนะคะ เปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะ โดยทางฝั่งของเชลซีนะคะ ขึ้นนำไปก่อนจากอันเดรเชลรี่ แต่ว่าทางด้านแมนซิตี้ก็มาตีเสมอจากเชอร์โกอาเวโกค่ะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเฟอร์นันโดตอเรสก็ยิงให้เชลซีนะคะทำให้หมดเวลาเชลซีเฉือนชนะไป สอง ประตูต่อหนึ่งค่ะมาที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันกันบ้างนะคะ ดอร์ทมุนด์ค่ะต้องบุกไปเยือน Schalke และก็สามารถเอาชนะไปได้ สาม ประตูต่อหนึ่งนะคะ จากการทำประตูของแพทริกโอบาเมยอง นูริซาฮิน ยาคุบบอสซิคอฟสกี้ เจ้าถิ่นนะคะได้ประตูคืนมา หนึ่ง ประตูจากแม็กซ์เมเยอร์ค่ะ มาชมอีกคู่นะคะ ระหว่าง Bayern Munich ค่ะ เปิดบ้านพบกับแฮร์เธอเบอร์ลิน แต่ว่าเป็นทีมเยือนได้ประตูนำไปก่อนจากอาเดรีนดามอสนะคะ แต่ว่าบาเยิร์นกลับมายิง สาม ประตูรวดค่ะ จากมาซูคิส สอง ประตู และเกรเซน หนึ่ง ประตูนะคะ และสุดท้ายทีมเยือนยิงตามมาอีก หนึ่ง ประตูจากเบนฮาจิราค่ะทำให้หมดเวลาบาเยิร์นชนะเอาไป สาม ประตูต่อ สอง ค่ะข้ามมาที่ลาลิก้าสเปนกันบ้างนะคะ เป็นบิ๊กแมตช์ค่ะ ระหว่าง Barcelona เปิดถิ่นคัมนูนะคะ พบกับเรอัลมาดริดค่ะ และก็เป็นบาร์ซ่าขึ้นนำไปก่อน สอง ประตูต่อศูนย์นะคะ จากเนย์มาร์และอเล็กซิสซานเซส ทางด้านเรอัลมาดริดนะคะ ยิงคืนมาได้ หนึ่ง ประตูจากเคเซ่ แต่ว่าไล่ไม่ทันนะคะทำให้หมดเวลา Barcelona ชนะไป สอง ประตูต่อหนึ่งค่ะมาที่ศึกเกาโซเซเรียอาอิตาลีกันบ้างนะคะ เอซีมิลานค่ะต้องบุกไปเยือนปาม่า และก็เป็นเจ้าถิ่นนะคะ เอาชนะไป สาม ประตูต่อสอง จากมาโกปาโรโล สอง ประตู และคาสโนส่วนทางด้านของ เอ ซี มิลานนะคะได้คืนมา สอง ประตูจากอเล็กซานโดรมารีนะคะและก็มาติอัสซิลเวสเตรนั่นเองค่ะทางด้านของยูเวนตุสนะคะเปิดบ้านรับมือกับเจนัวซึ่งก็ไม่ทำให้แฟนๆเจ้าถิ่นผิดหวังเลยค่ะเมื่อเอาชนะทีมเยือนไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์จากการทำประตูของวิลดากับเตเวสคนละหนึ่งประตูค่ะมาที่คู่ของนาโปลีนะคะต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของโตริโนค่ะและก็เป็นอิกัวอินซัดสองประตูนะคะทำให้นาโปลีชนะไป สอง ประตูต่อศูนย์นั่นเองค่ะมาชมลีกเอิงฝรั่งเศสกันนะคะปารีสแซงต์แชร์แมงค่ะบุกไปเยือนแซงเอเตียนผลปรากฏว่าเสมอกันไป สอง ประตูต่อสองนะคะโดยเจ้าถิ่นได้ สอง ประตูจากเบนชาเมนกอกเย่และโรแมงอามูมาส่วนทีมเยือนนะคะได้ สอง ประตูจากเอดิสันคาวานี่และแบรดมาติดีค่ะคู่ต่อมานะคะมาร์เซ่เปิดบ้านพบกับแรงส์นะคะแต่ว่าเป็นทีมเยือนที่บุกมาชนะไป สาม ประตูต่อสองค่ะจากการทำประตูของฟลอยเอยเต้แม็กอัลเบรกปรินซ์โอเนกุเอและก็เจ้าถิ่นนะคะได้ประตูจากฟลอเรนซ์ชาเวียนค่ะและมาพบกับผลฟุตบอลคู่อื่นๆนะคะพร้อมกับตารางคะแนนนัดล่าสุดและก็ยังมีตารางการแข่งขันนัดต่อไปมาให้ชมกันด้วยค่ะ เดวิดมอยค่ะกุนซือแห่งทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะก็ได้กล่าวชื่นชมลูกทีมในเกมที่พลิกกลับมาชนะสโต๊กสามประตูต่อสองนะคะว่าเป็นหัวใจของนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้ค่ะและก็ทำงานกันอย่างหนักไม่มีท้อถอยเลยนะคะจนนำมาซึ่งชัยชนะในที่สุดนั่นเองค่ะแบรนดอน โรเจอร์นะคะนายใหญ่แห่ง Liverpool ค่ะได้กล่าวชื่นชมลุยส์ ซัวเรสที่ซัดแฮตทริกนะคะว่าเขาเนี่ยมีความมุ่งมั่นอย่างมหาศาลเลยและก็มีใจทุ่มเทค่ะจึงนำมาซึ่งฟอร์มอันสุดยอดและก็เป็นผลดีต่อทีมนั่นเองค่ะและเราก็ยังมีข่าวอะไรอื่นในรอบสัปดาห์มาอัปเดตกันเช่นเคยนะคะมาเริ่มกันที่แบดมินตันค่ะเฟรนช์โอเพนที่ฝรั่งเศสนะคะน้องพีซพรทิพย์บุรณะประเสริฐสุขนะคะก็ได้เข้าชิงชนะเลิศแต่ว่าต้องอกหักนะคะเมื่อพ่ายให้กับหวังซื่อเสียนไปสองเซตรวดด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปด ทั้งสองเซตค่ะมาที่ความเร็วในรายการรถสูตรหนึ่งชิงแชมป์โลกสนามที่สิบหกที่ประเทศอินเดียนะคะในรายการอินเดียนกรังปรีเซบาสเตียนเวสเทลนักขับเยอรมันค่ะก็เข้าเส้นชัยเป็นที่หนึ่งด้วยเวลา หนึ่งชั่วโมง สามสิบเอ็ด นาที สิบสองจุดหนึ่งแปดเจ็ด วินาทีนะคะพร้อมกับครองตำแหน่งแชมป์โลกปีนี้ไปครองในที่สุดค่ะและสุดท้ายค่ะมาชมเทนนิสในรายการ ดับเบิลยู ที เอ Championship ที่ตุรกีนะคะเซเรนาวิลเลียมค่ะนักเทนนิสหญิงมือหนึ่งของโลกชาวอเมริกันนะคะก็ได้ชนะลีนาจากประเทศจีนไป สองต่อหนึ่ง เซตด้วยคะแนน สองต่อหก หกต่อสาม และ หกต่อศูนย์ ค่ะป้องกันแชมป์ได้อีกหนึ่งสมัยเลยทีเดียวค่ะและ Sun Girl Sport News นะคะขอเชิญร่วมสนุกเชียร์กีฬาและเล่นเกมกับ หนึ่งสามแปด ดอท คอม เล่นตอนนี้และเริ่มต้นรับรางวัลใหญ่สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท หนึ่งสามแปด ดอท คอม โดยเรามีเจ้าหน้าที่ให้บริการผ่านทาง live chat โทรฟรีที่หมายเลข ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ห้า สอง หก เจ็ด เจ็ด สี่ ค่ะหรือว่าอีเมลมาก็ได้นะคะที่ ที ซี เอส แอท หนึ่งสามแปด ดอท คอม ที่สำคัญเลยอย่าลืมเข้าไปกดไลค์ที่ หนึ่งสามแปด Facebook พร้อมกับติดตามเราได้ที่ หนึ่งสามแปด Twitter และทาง หนึ่งสามแปด YouTube กันนะคะ หนึ่งสามแปด ขอเสนอการฝากเงินแบบใหม่ที่คุณฝากเงินได้รวดเร็วและปลอดภัยลองตอนนี้สอบถามข้อมูลได้ที่เจ้าหน้าที่ลูกค้าสัมพันธ์ของเราค่ะ และสุดท้ายนะคะขอให้ชมฟุตบอลเป็นเกมกีฬากันนะคะพบกับรายการ Sun Girl Sport News ได้ใหม่ทุกวันอังคารสำหรับวันนี้ทิปลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ